รีวิวเวย์รสช็อกโกแลตนะคะ ปกติจะกินเป็นรสวานิลา อันนี้ก็เลยไปซื้อมาใหม่เป็นรสช็อกโกแลต ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยลองรสช็อกโกแลต อันนี้เป็นของ Syntrax นะ ของ Syntrax 23 กรัมโปรตีน 1 สกู๊ปนะคะ ก็ต้องมาลองดูว่าจะอร่อยแค่ไหน เขาบอกว่าให้ shake ใส่นม ให้ shake ใส่ผลไม้ใดๆก็ช่างที่เราชอบนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองดู test แบบ pure ๆ ที่ shake กับน้ำว่ามันจะเป็นยังไง เปิดกันเลย ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ อันนี้เราซื้อถุงใหญ่มาเนาะ 2 กิโล 2.2 กิโล ถุงนี้ประมาณ 13,000 ครอน 13,000 ครอน 4 ใช่ไหม 4 3 12 3,000 3,000 กว่าบาทบ้านเรา ยี่ห้อนี้เราไม่เคยกินนะ ก็เดี๋ยวมาลองกันว่าจะยังไง ลองไปหมดแหละ มันก็ได้ค่อนข้างเยอะดี ก่อนหน้านี้ที่พ่อใหญ่เขาจะสั่งกับคนที่เขารู้จักอะก็สั่งเป็นของ Herbalife แล้วมันก็ได้น้อยแล้วก็ราคาไอ้นี่แต่ว่าเดี๋ยวแกหายดีก็จะต้องใช้ตัวเดิมนี่แหละมั้ง กลิ่นหอมดี เขาบอกว่ากินแค่1สกู๊ปก็พอ แต่ว่าเราไม่ได้ shake ใส่พวกอะไรเลยไง เดี๋ยวเราก็วันนี้จะลอง2สกู๊ปนะ เขาก็มีช้อนให้ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มันประมาณนี้เนาะ ช็อกโกแลต shake ช้อนสีม่วงแก นี่ดูขนาดช้อนก่อนว่า สกู๊ปใหญ่ น่ารัก ช็อกโกแลต เขาบอกว่ากินได้2 เดือน ถ้ากินวันละสกู๊ปไง เราจะลองวันนี้2สกู๊ป ใส่น้ำก่อน มันละเอียดอยู่นะ โอเค ไว้หกเสียดายอะถ้าไม่อร่อยก็รอบหน้าก็ค่อยเอารสวานิลาต้องเปิดน้ำไว้ตอนที่เราไอ้นี่ไง เพราะว่าเราใช้น้ำจากกล่องหาเครื่องปั่นอยู่หาไม่เจอนะคะ ไม่หวานจนเกินไปชอบ เขาบอกว่า น้ำตาล 1 กรัมต่อ 1 สกู๊ป พอดี 1 สกู๊ปน้ำตาล 1 กรัม แฟต 2 กรัม โซเดียม 150 มิลลิกรัม โอเค อร่อยดีป่ะ แจ๋ว